ให้เขาไปฟังดีกว่าให้เขาไปฟังให้เขาไปฟังดีกว่า
ไอ้น้องอาร์มก็ดูดอย่างเดียวเลยตั้งแต่มานะฮะไอ้นี่ก็ขี้แตกอันนี้ ปวดปัดปวดปัดอ่าอันนี้น้องอาร์มมือกลองน้องอะไรนะโอ๊กน้องโอ๊กมือกีตาร์คุณน้องโคนมือเบส
โอ๊กมือกีตาร์ ครับ
อ้าวสำหรับวันนี้นะฮะอย่าลืมนะ
เออผมผมผมยังยังไม่ผม
อ่ะ ครับสวัสดีฮะกับผมอัลไลโจ๊กฮะวันนี้ครับเรามาเกะกะของน้องๆวง login ครับน้องแบงค์นั่นเองนะฮะหรือว่าวงลูกเขือเก่านะฮะวันนี้เรามาอยู่กันที่โฮมฮิลแอดคลองมาจังหวัดตรังครับอ่าอยู่ใกล้ๆสนามบินตรังนะฮะวันนี้ฮะเรามาถ่าย เอ็ม วี กันที่นี่จบที่นี่ ก่อนจะเจอกับน้องแบงค์ และน้องๆในวงนะฮะเดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศการถ่ายวันนี้ดีกว่านะครับไปครับ โอเคฮะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีใช่ไหมครับวันนี้ฮะสวัสดีกันด้วยกับ Black Fraud นะครับผมอ่า วันนี้มาแสดงของกองถ่าย ที เอ็ม จี Record อ่ารู้สึกยังไงบ้าง
อุ้ยรู้สึกเต็มตื่นตื่นเต้นมากเลยครับผม
อ่าการเดินทางมาจังหวัดตรังนะ
ครับผม
วันนี้นะทางกองถ่ายดูแลดีไหมวันนี้
โอ้โหสุดยอดเลยครับ very good เลย
very good เลยขอสักแคปชั่นเนี่ย
ครับ ตรังเมืองเด็ดกลับคืนนี้ไปแฟดกับผีว่าน้อง
เออเดี๋ยวมีถ่ายต่อใช่ไหมเดี๋ยวน้องแบ็คฟอร์ดฝากอ่าฝากช่องทางการติดตามของน้องหน่อยนะฮะ
นะครับช่อง TikTok Blackford รักจันนะครับผมแล้วก็เฟซ
ครับ
Facebook Blackford รักจันเหมือนกันครับผม
อืมสามารถเข้าไปชมติดตามน้องได้นะฮะทางช่องทางการส่วนตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook นะฮะน้องก็ทำคอนเทนต์ YouTube อยู่ด้วยตอนนี้ใช่ไหมอ่าลง
ใช่ครับ
เลอะเทอะสเปะสปะ
ใช่ครับอ่าใช่ก็ไปเดินกวนส้นตีนเรื่อยๆครับ
เออ
แต่ไม่เคยโดนช้อนสักที
บอกบอกบอกไปหน่อยหิวตีนว่าประชาชน
ไอ้ยาหิวตีนว่ะประชาชน
เออโอเคเดี๋ยวเราไปดูภาพกันต่อฮะไปครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศด้านในฮะ
โอเคฮะอยู่กับอีกหนึ่งช่วงนึงฮะวันนี้ครับอยู่กับน้องแบงค์วง login ครับผมสวัสดีครับอ่าวันนี้เพลงใหม่เรื่องราวของเพลงใหม่เพลงสไตล์ไหนน้องแบงค์บอกสักนิดนึง
แนวสนุกสนุกหน่อยเพลงนี้ใช่จะเป็นแบบ
แนวสนุกหน่อยนะฮะก็ อืม
ไปแอบชอบความรักนั่นแหละแต่อันนี้จะเป็นแบบความรักแบบอ่าพูดได้ไหมแบบคำคมอะที่เขาแบบเหมือน
อ่า เอออ่าพูดเลยพูดเลย
มีผัวไม่มีผลอะไรประมาณเนี้ยใช่
เออมีผัวไม่มีผล
ใช่
วันนี้ก็ได้พี่เบคฟอร์ดมาแสดงนะฮะเมื่อกี้ก็โดนไปไปหลายดิ
ใช่ <laughs> ใช่โดน
<laughs> โดนพี่เบคฟอร์ดแกล้งไปหลายนะ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเจอกับทั้งวงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศช่วงต่อไปกันดีกว่า
ไปครับ
โอเคอยู่ในช่วงท้ายๆครับกับรายการเกะกะกองถ่ายครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไปเลยครับ
เอาเฮ้ยยังยังเดี๋ยวพูดนิดก่อนพูดนิดก่อน
อ๋อยังเหรอ เอาโอเคยังอยู่กับน้องแบงค์วง login และน้องๆนะฮะเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องราวของเพลงใหม่กันไปแล้วเป็นแนวเพลงสนุกอ่ะ
ครับ ใช่
ขอฝากชื่อเพลงนี้หน่อยน้องแบงค์ฮะ
ซิงเกิลที่สนุกสนุก
ครับผม
ของวง login นะครับชื่อผลงานเพลงว่าแฟนบุญธรรมนะครับผมเร็วๆนี้
ครับผม อ่า
ทางช่อง ทีเอ็ม จี Record เหมือนเดิมครับผม
ครับผมอ่าเป็นก่อนหน้านั้นชื่อเพลงว่าอะไรฝากแฟนเพลงหน่อย
อ๋อเพลงซิงเกิลแรกของวง login
อ่าครับผม
นะครับก่อนหน้านี้ อ่าชื่อเพลงว่าลงมือทำคือคำตอบนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม เพลงนี้ร้องว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปฟังช่องไหน
<laughs> เอาสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่งอ่ะร้องให้แฟนเพลงฟัง
ถ้าไม่ก้าวออกไปไกลแค่ไหนก็ไม่ถึงอย่ามัวแต่ไปหวังพึ่งเพราะโชคชะตา
ให้เขาไปฟังดีกว่าให้เขาไปฟัง
อยู่ในช่วงท้ายๆครับอย่าลืมนะฮะ ฝากติดตามน้องๆวง login ด้วยนะฮะ ก็หลายๆคนคุ้นหน้านะฮะก็วงลูกเขือนั่นเองนะฮะแล้วก็เปลี่ยนชื่อวงเป็น
ใช่ครับ ล็อกอินครับผม
login ครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะดูคลิปนี้แล้วครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของ ที เอ็ม จี Record ครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ
ถ้าไม่ก้าวออกไปไกลแค่ไหนก็ไม่ถึงอย่ามัวแต่ไปหวัง